โยแล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมาลองเล่น Vehicle Simulator ในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมาเล่นในตัวของมินิเกมนี้นะครับคือแบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งเลือกอาชีพกันก่อนนะครับว่าเราอยากจะเป็นอะไรแน่นอนครับเราต้องเป็น Citizen นะครับมันสุดแล้วผมว่าดูแบบอิสระเยอะเอ้ยผมชอบแอนิเมชันว่ะแบบ แอนิเมชันมันใช้ได้อยู่นะครับแล้วอะไรเนี่ย Hello อยากให้เราแนะนำการเล่นไหมอ๋อแน่นอนสิครับผมไม่รู้เลยครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมครับเฮ้ยมีการกดหมอบโอ้โหเดี๋ยวหมอบใจเย็นใจเย็นถ้าไม่ได้สั่งเขาบอกว่าให้เรากดตัว E นะครับผมต้องทำไงครับอ๋อต้องกดไอ้นี่ก่อนครับโอเคครับเข้าใจแล้วโอเคครับแล้วก็ต่อไปรู้สึกว่าไอตัวของโทรศัพท์ของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ เมนูนู่นนี่นั่นโน่นทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวดูซิมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูซิอ๋ออันนี้น่าจะเป็นร้านขายปะร้านขายรถนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะท่านผู้ชมมาผมว่าเราควรจะซื้อรถกันก่อนนะครับท่านผู้ชมไหนดูซิมีรถอะไรให้เราซื้อบ้างเนี่ย โห ราคาเป็นแสนเลยเหรอโอ้โหผมว่าไหนดูซิเรามีตังค์เท่าไหร่41,000ใช่ไหม ผมว่าเราซื้อรถแค่แบบเชฟวี่คามาโลแบบนี้ก็พอแล้วมั้งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูซิเอ้ยหรือว่าซื้อซูปราดีซูปรามันราคา40,000พอดีเลยอะ แล้วก็มี AE86 เอ้ยนี่มันรถไอ้นี่รถขนเต้าหู้ในตำนานนี่นะถ้าใครเคยดู Initial D จะรู้จักกันดีนะครับว่ารถนี้นี่แบบสุดยอดของตำนานแล้วอะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าจะซื้อรถอะไรดีเนี่ยอ่ะซื้อไอ้นี่แล้วกันนะครับ Toyota Supra นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูซิ อ๋อเอ้ยมีอ๋อเราสามารถเรามาปรับสีแบบนี้ได้ด้วยใช่ไหมอ๋อโอเคเฮ้ยดีว่ะเอ้ยผมเอาสีแดงดีกว่าครับแล้วก็ ไหนดูซิมีอะไรให้กดอีกไหมผมไม่มีครับกดซื้อเลยแล้วกันมา เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคซื้อรถเป็นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วไหนดูซิ เรามีอะไรให้ทำบ้างนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้อยู่ดีตรงนู้นเขาชนกันเฉยเลยเมื่อกี้ มาเดี๋ยวเราลองเรียกรถกันดีกว่านะครับมา Regenerating Toyota Supra เรียบร้อยครับผมมา Press F to enter เฮ้ยสุดยอด โหเอ้ยแล้วมันขับโหผมไม่คิดว่ามันจะขับได้ดีขนาดนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นลัมโบป่ะโอเคผมว่าอย่าไปท้ามันเลยดีกว่านะครับแต่ดูซิมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยกด space คืออะไรอ๋อ space คือไอ้นี่ครับเบรกมือนะครับผมแล้วปุ่ม H นี่คืออะไรนะครับ อ๋อปิดแตรนะฮะท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็ถ้าไหนดูซิ อ๋อยิ่งขับเร็วยิ่งได้เงินเยอะอ๋อผมเข้าใจแล้วครับแล้วถ้ากด X นี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยมีรถกระโดดด้วยเหรอโอ้ my god ทำให้ผมนึกถึงไอ้นี่เลยครับเกม Ray City นะครับเกมตำนานรถกระโดดได้นะครับ เอ้ยผมว่ากดในตันแล้วไม่ได้อ้าว กำโดนไอ้นี่เลย <laughs> โดนอยู่ดีเมื่อกี้มันขึ้นเหมือนแบบเป็นสั่งว่าแบบเราเหยียบเร็วเกินไปนะแบบนี้เอ้ยแต่ว่ากฎไม่มีให้แหกครับผมแหม่โอเคไหนผมลองซูมเข้ามาข้างหน้าเอ้ยมุมนี้ผมว่าก็ขับมันนี่นะแล้วตัว L อ๋อตัว L เปิดไฟแล้วก็ตัว C คือปรับมุมกล้องนะครับอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยมุมนี้สุดยอดโอ้โหเรามาท่องเที่ยวเมืองกันดีกว่านะครับว่าแถวนี้นี่มีอะไรให้เที่ยวบ้างนะครับเฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะ อะไร Bloxy Wood <laughs> ฮอลลีวูดไม่ล่ะโอ้โหกลายเป็น Bloxy Wood เฉยเลยนะครับท่านผู้ชมไหนดูซิเราลองขับไปดีกว่าครับแม่กดมันมีไว้แหกนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับเอารถเอ้ยรถเอ้ยอย่าคว่ำนะรถอย่าคว่ำนะรถอ้าวสวนแล้วครับงานงอกแล้วครับแล้วลองขับไปที่เมืองบ้างดีกว่าเอ้ยนี่ลานกระโดดลานกระโดดนี่สุดยอดเลยครับอ๋อแถวนี้มีตึกอะไรบ้างเนี่ยจะว่าไปถ้าสมมติผมขับไปเจอตำรวจนี่จะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยผมอยากรู้มากเลยแถวนี้อะไรเนี่ย hospital เอ้ยมีโรงพยาบาลด้วยเหรอไหนลองจอดโรงพยาบาลดิ เอ้ยผมว่าลอง เข้าโรงพยาบาลเลยดีกว่าดูซิมันมีอะไรบ้างครับ ฮัลโหลในนี้มีใครอยู่บ้างไหมครับโหรู้สึกโล่งโจ้งมากครับโอเคเอ้ยเราเรียกรถเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยได้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ยฮาขำอยู่ครับใช้ได้โอเคผมว่าผมรีบวิ่งออกไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมไหนเราลองไปทัวร์ตึกอื่นดีกว่านะครับไหนดูซิมีตึกไหนที่เข้าได้อีกไหมเนี่ย ตึกนี้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยซุปเปอร์คาร์เอ้ยนี่โชว์รูมป่ะผมว่าใช่นะครับมาลองเข้าไปดูโชว์รูมรถกันดีกว่านะครับ เอ้ยไหนดูซิ เอ้ย ใช่จริงด้วยครับนี่เป็นที่ขายรถอีกอันนึงนะครับท่านผู้ชมอยากซื้อสักคันเลยเนี่ยแต่ตอนนี้คือแบบสภาพการเงินมีแค่ 3,800 นะครับเราต้องไปขับรถอีกเยอะเลยนะครับเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับด้านขวาล่างนี่เรามีไอ้นี่ด้วยครับเข็มไม้ด้วยนะครับว่าแบบเราเหยียบเท่าไหร่แล้วนะครับไหนดูซิมีตึกอะไรที่เราสามารถเข้าอีกได้ไหมผมรู้สึกแบบรู้สึกฟินมากครับฟังเสียงรถขับไปเรื่อยๆนะครับเอ้ย
何？お前はもう死んでいる。
เอ้ยชิ้นหินโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเราลองไปขับแรลลี่เล่นดีกว่าครับท่านผู้ชม ไหนดูสิเอ้ย drift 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 เฮ้ยไหนดูซิอันนี้น่าจะเป็นแข่งรถป่ะผมว่าน่าจะใช่นะครับ โอ้2 ถึง 8 คนผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปขับทัวร์สถานที่เพิ่มดีกว่าครับแต่ดูซิมีแถวไหนน่าขับไปบ้างเอานี่อะไรเนี่ยเอ้ยมีอพาร์ตเมนต์ด้วยเหรอ อุ้ยชนเสาหักอีก <laughs> โอเคไหนเราลองมาดูกันดีกว่าครับเป็นไงบ้างเอ้ยมีการซื้ออพาร์ตเมนต์ได้ด้วยครับ2 ล้านโอ้โห ผมนี่เดินหนีเลยครับท่านผู้ชมวิ่งด้วยครับไม่เดินธรรมดาโอ้โหไหนดูซิเรามีที่ไหนให้ไปอีกไหมครับ มี aquatic เฮ้ยมีขายเรือด้วยปะ เฮ้ยผมว่าใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีตำรวจ2คันกำลังขับมาตรงนี้ครับ ผมนี่เหยียบหนีเลยครับโอเคถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอเค aquatic dealership นะครับมาจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาไหนดูซิ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเรือเฮ้ยเรือถูกด้วยนะเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่ครับ แต่ผมว่า เอ้ยซื้อสักลำดีกว่าครับไหนๆก็มาแล้วครับมาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอเคครับมาอันนี้เลยโอเคซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเจ็ตสกีนะครับผมแล้วเรือเรามันจอดตรงไหนครับเรือเรารู้สึกว่ามันจอดอ๋อเราต้องเสกใหม่นี่ลืมไปไหนดูซิอันนี้ปะ เนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาขับเลยครับ อ๋อมี speed อ๋อมีบอก speed ด้วยครับแต่ว่ารู้สึกแบบเสียงไม่ค่อยมันเลยครับแบบอยากขับอะไรมันๆกว่านี้ครับเพราะว่าผมลองขับเรือขึ้นฝั่งดีกว่านะครับนี่ขึ้นฝั่งฮัลโหลเอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยครับมาผมนี่รีบออกเลยครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะไปลองแวะอีกสักที่หนึ่งกันก่อนจบคลิปกันดีกว่านะครับไหนดูซิเราไปแวะที่อะไรดีครับเอ้ย มีเทสลาด้วยเหรอ รถไฟฟ้าในตำนานนะครับไหนดูซิเอาเอ้ยเดี๋ยวจริงจังวะเนี่ยเอ้ยมัน จริงจังเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมไม่ได้จะซื้อเดี๋ยวกดออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวออกไงวะเนี่ยเอาซัวแล้วไงออกไม่เป็นครับไหนกด test drive กันก่อนนะครับ อ๋อมีการ test drive ได้ด้วยนะครับแต่ว่าแล้วเราจะไป test drive ยังไงอะเดี๋ยว หรือว่าอยู่ในโทรศัพท์ปะอ๋อเทสอ๋อนี่ครับโอเคครับมา เทสลา Roadster นะครับไหนดูซิเราลองขับเล่นกันดีกว่าครับเฮ้ยรถคันนี้โอ้โหเหยียบอย่างเร็วเลย โอ้คุมยากคุมยากครับคุมยากโอ้โห คุมอย่างยากเลยครับท่านผู้ชมเราลองไปเยี่ยมที่อื่นอีกสักที่หนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมไหนดูซิเราไปที่ไหนดีครับโอ้เมื่อกี้ผมชนอะไรเนี่ยอ๋อไม่รู้ครับไม่รู้ไม่ได้มองครับ เขาว่ากันว่าห้ามเล่นโทรศัพท์ในขณะขับรถนะครับเนี่ยแหละครับทำไมถึงห้ามครับโอ้โห มันมีรถมีวันพังไหมเนี่ย ผมอยากรู้มากเลยครับท่านผู้ชมไหนดูซิมาผมนี่รีบออกจากรถก่อนดีกว่าครับโอเคออกมาแล้ว เดี๋ยวดูซิรู้สึกโวทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าอยู่ไหนครับเอ้ยผมว่า ผมได้วิ่งอ้อมตึกแล้วครับนี่ปะ ถ้าจะทางนี้นะครับเนี่ยโอเคเอ้ย ซื้ออุปกรณ์ได้ไหมเนี่ยเอ้ยมีการซื้อกีตาร์ได้ด้วยครับโอ้โห ผมว่าซื้อไว้สักตัวดีกว่าครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อไปทำอะไรได้บ้างนะครับมาซื้อเอาไปเล่นๆนะครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับมาออกดีกว่านะครับท่านผู้ชม ไหนๆเราลองมาเล่นกีตาร์กันหน่อยดีกว่าครับ ไหนดูซิมันเล่นไงวะเนี่ยเดี๋ยว เล่นไงวะฮัลโหล เฮ้ยผมพิมพ์ไม่เป็นอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นใหม่ละกันนะท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบตัวของคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ